สวัสดีครับผมวันนี้นะครับ PrePlay นะครับจะมาทดสอบคลื่น 5G นะครับในรุ่น Xiaomi นะครับ Mi 10T Pro นะครับผมที่รองรับคลื่นเครือข่ายของประเทศไทยแล้วนะครับผมทำการทดสอบผ่านแอปพลิเคชัน Speed Test นะครับโดยผมจะเชื่อมต่อ Cellular นะครับคลื่น 5G นะครับผมของ TrueMove H นะครับผมในการเชื่อมต่อนะครับ นี่นะครับรุ่นที่ผมทดสอบนะครับ ผมทดสอบนะครับคลื่นนี่ครับ TrueMove H นะครับผม นี่ครับผมรุ่นที่ผมทดสอบนะครับ Mi 10T Pro ผมจะทำการทดสอบเลยนะครับกดไปเลย ผมใช้แอปพลิเคชัน Speed Test นะครับเพื่อนๆก็ไปสามารถดาวน์โหลดได้ที่ App Store เลยครับตอนนี้นะครับความเร็วพุ่งไปที่300 กว่าเมกครับผมในคลื่น 5G นะครับ ผมวัดอยู่จังหวัดเลยนะครับผม ของคลื่น TrueMove H นะครับ การดาวน์โหลดอยู่ที่323นะครับในส่วนการอัปโหลดนะครับอยู่ที่ตอนนี้30 กว่าเมกแล้วครับผม เดี๋ยวผมจะทดสอบอีกครั้งนะครับผมตอนนี้นะครับนี่นะครับผมดาวน์โหลดประมาณนี้นะครับอัปโหลดประมาณนี้เลย ทดสอบอีกครั้งนะครับ กดทดสอบอีกครั้งในแอปพลิเคชันได้เลยนะครับผม ดูนะครับ รอบ2นะครับ ตอนนี้พุ่งไปที่350 กว่าแล้วนะครับผม คลื่นเครือข่ายอยู่ที่บางพื้นที่นะครับความเร็วแตกต่างกันนะครับผมแต่อยู่นี่ก็สามารถรองรับ 5G ได้ถือว่าโอเคมากเลยครับและตัว Xiaomi Mi 10T Pro ถือว่ารับคลื่น 5G ได้ ในระดับที่ดีเลยนะครับผมในการใช้งานนะครับ สำหรับผมนะครับก็ขอขอบคุณนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับช่อง PrePlay นะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ